ทำทุกอย่างที่แบบจะลบเขาไปจากใจให้ได้ แต่ว่าก็คือเหมือนเป็นความพยายามที่บอกว่าพยายามแต่สุดท้ายก็คือยังอยากอยู่ตรงนี้ยังหวังให้เขากลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพลงที่มีความดิ่งเอ้ยเพลงอะไรนะลืมไม่เก่ง
ลืมไม่เก่ง
ให้ฉันลบภาพเธอที่อยู่ในใจ
three two one สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
เพนจีค่ะ
ลืม
ยูจินค่ะ
บี เอ็ม ค่ะ
เมนิกาค่ะ เจมี่ค่ะ
โพลีนค่ะ
ดีเลียค่ะ เย้ ใช่พี่มิลา
ใช่ พี่มิลาค่ะ
พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงหน่อยฉันยังทำ
เพลงลบให้หมดนะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าสนุกสนุกสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมอบ energy ความสดใสให้กับผู้ฟังอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปแสดงหลาย ๆ ที่มาก โดยเฉพาะงานวันเกิดของพี่เอแคลร์เป็นงานวันเกิดที่แบบเป็น festival ใหญ่มากแล้วแบบว่าคนไปเยอะมากก็สนุกแล้วก็ enjoy มากเลยค่ะ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราได้มีโอกาสดี ๆ ในการทำงานเยอะมากขึ้นด้วย
ใช
ใช่
่
ก็เพลงลืมไม่เก่งค่ะ เป็นเพลงที่เราพลิก character จากลบให้หมด แล้วก็รวมถึงนี่นายด้วยจากตอนแรกเนี่ย paint g จะมาใน way ที่แบบว่าสดใสร่าเริงเป็น energy boost boost เป็นเหมือนแบบพระอาทิตย์ยามเช้าให้กับคนฟังอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าลบเอ้ยเพลงอะไรนะลืมไม่เก่ง
ลืมไม่เก่ง
ชื่อเพลงมันคล้ายกันเกิน
เออแต่เราลืมเก่งละ
ใช่ลืม อ๋อลืมไม่เก่งก็คือแบบพลิกไปเลยจากตอนแรกที่มันเป็น mood สดใสอันนี้ก็จะมาเป็น way แบบว่าดิ่ง dark อะไรเงี้ยค่ะอย่างใน costume ใน เอ็ม วี มันก็จะเน้นไปทางที่สีเข้มสีดำอะไรเงี้ยค่ะก็เล่าถึงความเศร้าความเอ่อความโหยหาความคิดถึงของใครคนนึงที่มีต่อคนคนนึงอะไรเงี้ยซึ่งเขาอยากที่พยายามที่จะพยายามจะลืมพยายามจะทำทำทุกอย่างที่แบบจะลบเขาไปจากใจให้ได้แต่ว่าก็คือเหมือนเป็นความพยายามที่บอกว่าพยายามแต่สุดท้ายก็คือยังอยากอยู่ตรงนี้ยังหวังให้เขากลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพลงที่มีความดิ่งต้องใช้ emotional ลึกขึ้นนิดนึงก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเพนจีมากๆเลยค่ะ
ทุกวันยังเฝ้ารอที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับมา
ยู ยูจินมีวิธีการลืมก็คือการไปตากฝน
ฮะ
ถ้าแบบฝนตกก็จะ ชอบไปมองนอกหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตากฝนใช่ ก็มีกินเพื่อลืมเธอนี่
ของ บี เอ็ม จะ นอนให้ลืมเธอ <laughs> คือเหมือนเราเรารู้สึกว่า ถ้าสมมติเราเศร้าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเราเหมือนเราเลือกที่จะยอมรับมันแล้วก็แบบ โอเคอยู่กับมันแล้วก็พออีกวันหนึ่งก็ให้มันผ่านไปมากกว่า
ก็จะแบบมีหลายที่ที่แบบ หนูไปแล้วแบบสบายใจอะไรเงี้ยก็จะชอบไปแบบไปนั่งสวนบ้างไปนั่งแบบ นั่งชิลๆไม่ได้ทำอะไรแบบปล่อย
ไม่ตากฝน
ปล่อยความคิดไหลไปอะไรอย่างงี้
ก็คือเจมี่มองว่าไม่ว่ายังไงมันก็ลืมไม่ได้หรอกไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอย่างเงี้ยแต่ เราอาจจะใช้วิธีการปลดปล่อยระบายมันออกมาด้วยการร้องไห้อาจจะดีขึ้นหรือไปทำกิจกรรมที่มัน happy ก็อาจจะดีขึ้นแต่ถามว่ามันลืมได้ไหมมันก็ยังลืมไม่ได้รู้สึกว่าการใช้เวลาน่าจะตอบโจทย์ที่สุดบางคนก็อาจจะช้าบางคนก็เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงมันสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นมันก็ไม่หายไปอยู่ที่ว่าเรายอมรับที่จะอยู่กับมันยังไงมากกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
นี่
สวยเลยสวยเลย
ไม่ไม่กล้าจับไมค์ต่อเลย
สาระมีอยู่จริง
อืม
ก็สำหรับโพลินคิดว่าถ้าถ้าเราต้องการลืมอะไรบางอย่างแสแสดงว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่แบบไม่ไม่ดีกับเราอะค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่แบบเป็น toxic energy กับเราอะไรเงี้ยก็เหมือนที่เจมี่บอกว่ามันอาจจะลืมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าความรู้สึกตรงนั้นอะมันอาจจะลดจากร้อยเหลือเหลือสักประมาณสิบอะไรเงี้ยก็คือต้องอาศัยเวลาเหมือนกันแล้วเราก็คิดซะว่ามันเป็น energy ที่มันไม่เหมาะสมที่จะอยู่กับเราอะไรเงี้ยก็คือ พยายามคิดว่าเราไม่ควรจะมีสิ่งนี้นะก็ ผลักมันออกไปแล้วก็มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆจากร้อยจะเหลือสิบเหลือศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็สำหรับดีเลียนะคะ มีวิธีการลืมก็คือเปลี่ยนจุดโฟกัสมากกว่า แบบว่าตอนแรกเราได้รับความรู้สึกนี้มา มันทำให้เราแบบรู้สึกนี่ blah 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 อยากลืมยังไงดี หนูจะเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสมากกว่า หาอย่างอื่นทำแล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งอื่น เพื่อที่จะคิดถึงสิ่งนั้นน้อยลง แล้วก็คิดถึงสิ่งที่เราจะโฟกัสใหม่มากขึ้น ใช่ แล้วก็หาอะไรกินอร่อยๆให้ตัวเอง มีความสุข ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรที่มันเราไม่อยากจะ คิดถึงมัน
ฉันเลยขอเวลาเธออีกได้ไหม ให้ฉันลบภาพเธอที่อยู่ในใจ อยากให้เธอได้รู้ว่าก็คงไม่ง่ายอย่างที่ใครพูดกัน
หนึ่งสองสาม เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเริ่มขับเคลื่อนด้วยความแค้น
เวรย่อมระงับด้วยการ เวรย่อมระงับด้วยการทำ
พยายามจะทำทำอะไรทำอะไร
ก็คือคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบว่าจำ detail รายละเอียดเก่งมาก คือเขาทำอะไรพูดอะไรไป เขาจำได้หมดเลยเขาทำอะไรไปบ้าง ก็เลยจะตรงข้ามกับเราสองคนที่แบบว่า เอ๊ะ เมื่อกี้พูดอะไรไปนะ เมื่อกี้ทำอะไรไปนะ แบบว่าจะเอาอันนี้ออกจากบ้านก็ลืม
ใช่ โดยเฉพาะโทรศัพท์ค่ะ เป็นสิ่งที่แบบเหมือนซื้อมาให้ลืมอ่ะเหมือนซื้อมาแล้วก็แบบเอ้ยโทรหาให้หน่อยโทรหาให้หน่อย
ขนาดโทรศัพท์ตัวเองด้วยซ้ำ
จริงหาโทรศัพท์ตัวเองด้วยซ้ำเป็นสิ่งที่แบบควรอยู่ติดตัว แต่ก็เป็นสิ่งที่ถามหาบ่อยที่สุดว่าโทรศัพท์ตัวเอง
ของใช้ส่วนตัว
ลืมเก่งที่สุดใช่
ค่ะ
ดีใจมากที่แบบว่าได้เศร้าสักทีหลังจากที่แบบสดใสมานานแล้วแบบมันเอ้ยมันมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนที่ได้ฟัง demo ครั้งแรกก็ชอบจริงๆชอบเพลงนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟัง demo แล้วแล้วพอยิ่งแบบว่าได้พี่ออมเทเล็กเทเล็กนะคะมาช่วยดีไซน์การร้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งชอบอะเอาจริงๆนี่คือชอบเพลงนี้มากอยากให้ทุกคนฟังนะคะฟังให้ถึงตอนท้ายนะคะทุกคน บอกเลยว่า ฟินมากตอนท้าย คนอื่นฟินไหมไม่รู้แต่คนร้องฟินมากใช่ไหม
คนร้องก็ฟินนะ <laughs> คนร้องก็ฟินตอนท้าย
ใช่ ใช่ก็เรียกได้ว่าเพราะว่าเพลงนี้อะค่ะมันเล่าถึงเรื่องความทรงจำความรักที่มันยังคงอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันดันตรงกับดอกไม้ของ บี เอ็ม พอดีก็คือดอกคาเมเลียที่มันเป็นความหมายประมาณว่าเออมันก็แสดงถึงความรักที่มันยังคงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนในการเล่าเรื่องในครั้งนี้ค่ะก็เลยเป็นการรับจ็อบเสริมรับจ็อบเพิ่ม <laughs> ร้องเพลงแล้วแสดงด้วย
ถูก
ถ้าใครอยากได้วาร์ปพี่พระเอกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เบื้องหลัง เอ็ม วี ของเรา เราแอบแปะวาร์ปไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปดูเข้าไปดูในนั้น เข้าไปดูในนั้น
ก็คือต้องไปดู เอ็ม วี เราถึงจะเห็นพี่พระเอก
ใช่แล้วก็ดู เอ็ม วี เสร็จปุ๊บ ไปดูเบื้องหลังเพื่อดูวาร์ปนะคะทุกคน
ถ่ายฉาก slow อะค่ะ คือ ซีนที่ออกไปอะทุกคนจะเห็นว่ามันแบบว่าเราเคลื่อนไหวช้าๆ แล้วก็แบบว่าร้องเพลงปากแบบขยับช้าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังการถ่ายอะ จริงๆเพลงมันต้องปรับเป็นคูณสอง
ใช่มันปรับ speed
ปรับเป็นคูณสองแล้วปากเราก็ต้องแบบเบีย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 อย่างงี้แต่ว่าในขณะเดียวกันหน้าเราก็คือต้องเศร้าต้อง keep character เศร้าแบบว่าพยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันต้องอย่างงี้ แล้วคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าตลกมาก เพราะว่าทุกอย่างมัน contrast กันไปหมดเลยอะไรเงี้ย พยายามแบบกั้นขำสุดฤทธิ์ อันเนี้ย <laughs> น่าจะเป็นแบบอะไรที่ peak สุดๆละ
เอ่อพี่ตากล้องที่อยู่กับเรา คือ <laughs> หนูอะเห็นมันมีจังหวะหนึ่งที่กล้องอะเขาส่องใกล้หน้าหนูมากแล้วหนูหันไปอะคือถ้าเห็นใน เอ็ม วี จะเห็นเป็นแบบความแบบฟุ้งๆเหมือนฟิลเตอร์เหมือนอะไรสักอย่างใช่ไหมซึ่งในในความเป็นจริงหนูไม่รู้หรอกว่าเขาใช้อะไรแต่กล้องหนูพี่ตากล้องหนูเห็นเขาใช้ฝาฝาแก้วน้ำอะมาบังกล้องไว้แล้วหนูก็หันไปมองแล้วหนูก็แบบอ๋อคงเป็นเทคนิคแหละอะไรอย่างเงี้ย
เรียก็คือ ค่อนข้างยากเลยค่ะ เพราะว่าจากเพลงแรกเรา แรปทั้งเพลงเราแบบไม่ได้ก็ไม่ได้แรปทั้งเพลงแต่แบบเป็นแบบเราจะแรปซะส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลักไปเลยเรื่องแรปค่ะแต่ว่าพอมาเพลงสองอ่ะจะ เราจะไม่ได้แรปแล้วเราจะได้ร้องแบบโชว์เนื้อเสียงของเราเองแล้วมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใหม่ กับหนูมากๆมันต้องแบบ ฝึกแล้วก็เพิ่มเทคนิคนู่นนี่นั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีที่ได้พี่ออมมาช่วย ช่วยได้เยอะเลย
ของยูจินก็มีความยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าจะมีท่อนเปิดที่เป็น พูดภาษาญี่ปุ่นแบบเกริ่นเข้าเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบมันค่อนข้างยากเพราะว่าหนูเป็นคนที่เนื้อเสียงมีความสดใสอันนี้แบบพี่โปรดิวเซอร์บอกว่า <laughs> แล้วแบบมันค่อนข้างยากที่จะทำให้มันดูเศร้าค่ะ ใช่ก็เลยต้องแบบเหมือนกระซิบอะไรอย่างนี้
เทคนิคการร้องอะไรเงี้ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วหนูก็ได้ลองเปิดด้วยก็เลยแบบว่าอู้เปิดแล้วปึ้งก็เลยแบบแอบแบบกดดันอยู่นิดนึงตอนแรกแล้วก็ช่วงเวลาเตรียมตัวของเพลงนี้แบบเราได้ช่วงแบบว่ากระชั้นชิดมากเลยใช่ไหมคะแบบ มีเวลาเตรียมตัวแค่แบบ ไม่กี่อาทิตย์แล้วก็แบบต้องถ่ายแล้วต้องอัดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ challenging อยู่ค่ะ
พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึง
ค่ะก็พวกเรา PAiNT G นะคะสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของเราลืมไม่เก่งนะคะ สามารถฟังเพลงนี้ได้ทุก streaming platform เลย หรืออยากจะเข้าไปดู เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube เพลงไทยเรคคอร์ดนะคะ มีตัว i สองตัว งั้นก็ฝากเพลงนี้เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากพวกเรา เจ็ด คนด้วยนะคะ มาในลุคใหม่ เพลงใหม่ช้าๆ ซึ้งๆแหวกแนวกันไปเลย
แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามพวกเรานะคะ สามารถไปติดได้ทาง ไอ จี TikTok Facebook แล้วก็ X นะคะ paint dot g underscore official ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกับพวกเราได้ทาง Open Chat ค่ะ จะอยู่ที่ตรงไฮไลท์ใน Instagram ของพวกเราเลยค่ะ
พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงเลยฉันยังทำไม่ไหว พยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมลืมทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเผลอก็ยังเผลอคิดถึงเธอต่อ ทุกวันยังเฝ้ารอที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับมา พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงเลยฉันยังทำไม่ไหว